สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับซ้อแมวทีเด็ดบอล ประจำวันที่ 26 มีนาคม 2567 นะคะ วันนี้ซ้อแมวมีบอลหนึ่งคู่มาวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางนะ วันนี้ไปที่ยูโร 2024 เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านเวลส์ต้อนรับการมาเยือนของทีมโปแลนด์ บอลคู่นี้เตะเวลา 02:45 น.นะ โดยเจ้าบ้านเวลส์ภายใต้การทำทีมของล็อบเพจยังคงพาทีมเล่นกันได้อย่างมั่นมาอย่างต่อเนื่อง เกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะผ่านทีมอย่างฟินแลนด์มาได้ ทำให้ตลอด 7 เกมหลังสุดกับทุกรายการ ยังคงไม่แพ้ใครเลย โดยเกมนี้น่าจะใช้งานนักเตะจากชุดที่แล้วลงสนาม ทางฝั่งโปแลนด์ภายใต้การทำทีมของมิชานโปเบีย ภาพรวมของผลงานในช่วงที่ผ่านมายังคงยอดเยี่ยมตามเคย เกมที่แล้วก็เป็นการไล่ถล่มเอสโตเนีย ทำให้ตลอด 5 เกมหลังสุดของพวกเขานั้น ยังคงไม่แพ้ใครเลย อย่างไรก็ตามกองหน้าของทีมโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ยังรับหน้าที่ล่าสกอร์ตามเคย แม้ว่าจะไม่มีรายชื่อในสกอร์ในเกมที่แล้วก็ตาม ดูแล้วเกมนี้โปแลนด์มาตรฐานอาจจะยังดูไม่ห่าง แต่ทว่าเจ้าถิ่นอยู่ในช่วงขาขึ้น สอดคล้องกับโปแลนด์ที่ปัญหาในเกมนอกบ้านก็ยังคงแก้กันไม่ตก เพราะชนะมาได้แค่ทีมอย่างหมู่เกาะแฟโร แถมเหลือ 10 คนตั้งแต่นาทีที่ 48 ในช่วงต้นครึ่งหลังด้วย ดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นน่าจะลุ้นเบียดได้ วันนี้ซ้อแมวให้ต่อเวลไปในราคา 0/0.5 นะคะ ช่วงนี้ก็มีโปรคืนยอดเสียให้ลูกค้าสูงสุด 10% ทุกสัปดาห์นะ แล้วทางเว็บคืนให้อีก 5% ทุกวันที่ 5 ของเดือนด้วยนะ คืนแบบจุกๆกันไปเลย ส่วนใครที่อยากสมัครเล่นหรือเข้ากลุ่ม VIP กับทางเรา ก็ให้แอดไลน์มาหาซ้อแมวได้เลย เดี๋ยวจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อแมวด้วยนะคะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย